นี่จ้าผลงานที่ได้ พองไหมคะ เดี๋ยวมาชิมให้ฟังนะคะ กรอบขนาดไหน อร่อยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะที่ ได้ตัดไว้แล้วนะคะ ก่อนไปต้ม เราก็มาหั่น มันง่ายต่อเวลาเราเอามาหั่นทำแคบหมูนะคะ ไม่ต้องใส่ไปทีเดียวแผ่นยาวๆ อันนี้มันก็จะทำแบบนี้มันก็จะง่ายกว่า ต้มไม่ได้ใส่อะไรค่ะ นอกจากใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ให้ดับกลิ่นคาวของหมูนะคะ ต้มไป 15 นาทีจ้ะ แล้วเอามาหั่นกัน มีคนถามว่าจะใช้ส่วนไหนของหนังหมูนะคะ ใช้ส่วนไหนก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นหนังหมู ไม่จำเป็นจะต้องใช้ส่วนหลัง ส่วนหัว ส่วนคอ ส่วนไหนใช้ได้หมดค่ะ ไม่จำเป็นด้วยนะคะ ว่าจะเป็นหนังหมูอ่อนหรือว่าหนังหมูแก่ใช้ได้หมดค่ะ แต่เรามีวิธีว่าทำยังไง กรอบอร่อยเหมือนกันค่ะ ติดตามรับชมกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูเลยจ้า นี่นะคะ พอต้มไปสักประมาณ 15 นาทีนะคะ น้ำหมูก็จะเริ่มนิ่มนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้น้ำหมูมันสวยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเท น้ำเย็นนะคะ หนังมันจะได้ใสสวยนะคะ ล้างความมันความคาวออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีไม่อันตรายนะคะ เป็นสีขีดหมายเลขของหมูที่ต่างประเทศนะคะ ที่สวีเดน ก็ล้างออกนะคะ ล้างออกให้สะอาด ก็ไป ผึ่งใส่ตะแกรงไว้ให้มันแห้งนะคะ เตรียมหั่น ต่างประเทศต้องหั่นมือนะคะ ไม่มีเครื่อง เหมือนบ้านเราอ่ะไปดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ มา เดี๋ยวจะพาหั่นนะคะไอ้ที่หั่นเตรียมไว้นะคะ ก็มีขนาดประมาณนี้นะคะ ที่เราหั่นไว้แล้ว แล้วนี่ก็ จะหั่นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ จะหั่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูขั้นตอนการ ผสมนะคะ ว่าเรามาใส่อะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็หั่นประมาณนี้ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนเราก็หั่นแบบนั้นเลยนะคะ ตายาวสั้นนะคะ เล็กใหญ่ได้หมดค่ะ ได้หมดนะคะ อยู่ต่างประเทศเราก็ต้องหั่นอย่างนี้นะคะ มันไม่มีเครื่องนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หั่นประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เอาปรุงเครื่องนะคะ เดี๋ยวก็เอาเข้าเตาอบนะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยาก ก็หั่นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ปรุงเครื่องกันนะคะ ว่า ใส่อะไรบ้าง ตามไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เรา หมักหนังหมูไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาฟอยล์นะคะใส่ถาดไว้แล้วก็เอาหนังหมูมาวางไว้นะคะประมาณนี้เอียงประมาณนี้นะคะเตรียมเอาเข้าเตาอบนะคะ สำหรับ แม่บ้านต่างแดนนะคะที่ไม่มีแดดนะคะ ทำไว้กินเก็บไว้แช่ช่องแข็งไว้ นะคะ ทำเองกินเองนะคะ อร่อยอร่อย นี่จ้ะ อร่อยอร่อย นี่จ้ะ นี่ค่ะประมาณนี้จ้ะ นี่ค่ะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้หั่นประมาณนี้นะคะ เวลาทอดออกมามันจะพองสวยอร่อย มัน texture การรับรสเนี่ยมันจะอร่อย มาดูขั้นตอนต่อไปในการเอาเข้าเตาอบกันต่อเลยจ้ะ นี่ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ 120 องศานะคะ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะ เอาเข้าเตาอบไว้นะคะ 2 ชั้น เป็นชั้นล่างด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใน 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอามาหัวน้ำมันนะคะ ไฟอ่อนไว้นะคะ หัวมัน แล้วก็ค้างไว้ 1 คืนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราก็ทอดได้เลย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะ ว่าประมาณไหนใช้ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็เอามาหอมน้ำมัน นะคะ ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวหัวน้ำมัน นะคะ นี่ให้มันเป็นอย่างนี้ขาวๆแบบนี้ แล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ พอแล้ว เราทิ้งไว้ 5 ชั่วโมงและ 1 คืนนะคะ เราก็มาทอดกัน มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ พองทุกเส้นเลยค่ะ นี่จ้าผลงานที่ได้ พองไหมคะ เดี๋ยวมาชิมให้ฟังนะคะ กรอบขนาดไหน อร่อยค่ะ นี่จ้าผลงานที่ได้ พองไหมคะ เดี๋ยวมาชิมให้ฟังนะคะ กรอบขนาดไหน อร่อยค่ะ